สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้ผักบ้านๆกับแม่ไหมสิพามาเบิ่งกระเจี๊ยบเขียวจ้ะ หรือกระเจี๊ยบมอญเด้อจ้ะ แม่ปลูกแป๊บเดียวเด้อจ้ะ 2 อาทิตย์กว่าๆน่ะ งามคัก ปลูกไว้หลายต้นอยู่จ้ะเนี่ย ปลูกไว้สองแถว ปลูกทีหลังปลูกถั่วฝั่งพู้นอีกจ้ะ มื้อหลังแม่สิพาไปเบิ่งถั่ว กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยแม่จะมาบอกสรรพคุณเด้อจ้ะ รักษาแผลในกระเพาะอาหารที่เราเป็นกรดไหลย้อนน่ะจ้ะ เอาฝักเขาไปต้มให้เปื่อยจักหน่อยหนึ่งให้เป็นเมือกๆอะจ้ะ กินลงไปตอนท้องว่าง เขาจะมีสรรพคุณฆ่าพยาธิตัวจี๊ด แล้วก็เคลือบกระเพาะอาหารของเราเด้อจ้ะ ถ้าเราเป็นหลายจั่งซี้ ก็ให้เรา มันจะมียาแพทย์แผนไทยตัวหนึ่งชื่อว่ายาธาตุบรรจบจ้ะ กินเช้า 3 เม็ด แลง 3 เม็ด กินก่อนอาหารจ้ะ เขาจะดีสรรพคุณตัวนั้นจะเฮ็ดให้ลำไส้เย็น แม่แนะนำว่าอย่าไปกินขมิ้นชันตอนที่ว่าเรามีอาการเด้อจ้ะ เพราะขมิ้นชันน่ะเขาจะมีรสร้อน พอเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าร้อนลำไส้จ้ะ คือขมิ้นชันนี่แม่แนะนำแต่ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นกรดไหลย้อนจั่งซี้นี่ เราอย่าไปกินตัวนั้น เรากินกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยจ้ะ แล้วก็พยายามงดเนื้อหมูเนื้อไก่ กินผักหลายๆ เพราะว่าเขาจะย่อยง่าย ย่อยง่ายจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราอดกาแฟบ่ได้อีหลีก็ให้กินหลังอาหารจ้ะ เพราะว่าส่วนมากเรากิน คนเดี๋ยวนี้กินอาหารบ่ตรงเวลานะจ้ะ เช้าขึ้นมาก็กาแฟแล้ว แม่มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้เขา กระเจี๊ยบตัวนี้จะเกิดอยู่กับแต่งร้านจักหน่อยจ้ะ ปุ๋ยของแม่ก็ผสมขี้งัว ขี้งัวแล้วก็แกลบดำจ้ะ แม่ถอนออกไปแล้ว แม่พรวนดินไว้แล้ว ถอนหญ้า แล้วก็พรวนดินไว้ ต้นนั่นมะเขือเจ้าพระยาจ้ะ กำลังสิเป็นหน่วยดกอยู่รอบเนี่ยจ้ะ เก็บไปเมื่อวานนี่จ้ะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง พรวนดินให้เขา แม่ก็สิเฮ็ดโซนละนิดละหน่อย อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งปลูกรวมกันกับกระเจี๊ยบจ้ะ ผักบุ้งแม่ซื้อมาจากตลาดแล้วก็กินแล้วก็เอาต้นเขาเนี่ยจ้ะ ก้างเขาเนี่ย มาปักไว้ ฝนตกมาก็แตกเต็มจ้ะ แม่กินบ่ทันดอกจ้ะผักบุ้งนี่ ก็เก็บไปให้หมู่เพิ่นแหน่อยู่ ถ้าแม่มีเวลา เบิ่ง แม่สิให้เบิ่ง แม่ถอนผักอีตู่ทิ้งมันหลายหลาย ให้หมู่เพิ่นเอาไปปลูกก็เพิ่นเอาไปปลูกบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ คันสิขายก็บ่พอขายแหม คันว่ากินก็เหลือกิน แจกก็เหลือแจกแล้วจ้ะ แต่คันสิเอาไปขายก็สิได้แค่กำสองกำจั่งซี้แหม เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็ นี่จ้ะ ตัดแต่งกิ่งมะเขือ ก็หล่น เอา ขอนใหญ่โพดจ้ะ แม่ก็สิ ตัดผักกระสังออกแล้วนะจ๊ะ แม่ยังค่อยถอนออก เพราะว่าในสวนแม่หลายอยู่นะผักกระสัง แม่ก็เสียดาย แม่ก็สิตัดไปไว้กินก่อน จั่งค่อยพรวนดิน จั่งค่อยใส่ขี้งัวกับแกลบเผาจ้ะ แต่งร้านแม่ แม่ไปซื้อ แม่สิเว้าให้ฟัง แม่ไปซื้อขี้งัวอยู่ตลาดไทแล้วแม่สิเอาแกลบเผาเนาะจ้ะ คนขายเพิ่นก็เป็นเมียนมาแหม เพิ่นว่า แม่ถามว่า แกลบเผามีไหม เพิ่นก็ชี้ไปใส่อันแกลบดิบเฮาแหม เพิ่นว่า นี่ล่ะครับ แกลบเผา แม่ว่าบ่แม่น มันแกลบดิบตัวนั้น แกลบเผามันสีดำ นี่แหละครับ ใช่เลยครับ เพิ่นว่า <laughs> แม่ก็เลยว่า มาเถียงคนซื้ออีก เดี๋ยวตีเลย แม่ว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็ยังเถียงแม่ว่า ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เลย ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย แม่ก็อยากหัว แม่ว่าแกลบดำมันเป็นสีดำๆ แม่ว่าจั่งซี้ <laughs> เพิ่นก็เถียงแม่บ่เซาจักเที่ย แม่ก็เลยซื้อเพิ่นกระสอบหนึ่ง <laughs> แต่อยากหัวคัก จ้า หวัดดีจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ช่องผักบ้านๆกับแม่ไหมเด้อจ้า สวัสดีจ้า